สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับ มาตัดอ้อยส่งเพื่อนๆอีกนะครับ สุพรรณห้าสิบนะครับ เป็นอ้อยที่ ใช้ในการคั้นน้ำเนาะ เป็นอ้อยที่เรากินน้ำคั้นอ้อยข้างทางนี่แหละนะครับ ทีนี้นะครับ เพื่อนๆสนใจจะปลูกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการทำปุ๋ยนะครับ หรือรูปแบบของ การเป็นอาหาร เป็นวัตถุดิบอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ อ้อยชนิดนี้ก็ได้รับความนิยมสูงสุดแล้วนะครับเนาะในประเทศไทยนะครับ ทีนี้นะครับ อ้อยนี่นะครับ แต่ละดินแต่ละที่เนี่ย สีเขาจะต่างกันบาง ดินบางชนิดนี่นะครับ สีของลำอ้อยสุพรรณก็จะแดงๆหน่อย แต่พอเขาแก่ไปเขาก็จะเริ่มเขียวๆแบบนี้นะครับ ก็บางทีเพื่อนๆปลูกเอ๊ะอาจจะตกใจว่าส่งสายพันธุ์ไหนมาให้อะไรเงี้ยนะครับ มันแล้วแต่ลักษณะของดินด้วยนะครับ ก็จะส่งผลต่อสีของลำอ้อยนะ เรามาก็โคนๆอย่างนี้ก็ตัดออกให้เพื่อนๆนะครับ ปลายๆอย่างนี้เราก็ตัดออกให้เพื่อนๆ แต่ที่เราได้คือเราได้ปลูกครับ <laughs> แต่นี้ก็ออกดีนะครับ ปลายก็ออกดีแข็งแรงดีนะครับ หนึ่งชุดก็มีสิบท่อนนะครับ เราก็ใส่ไปจนเต็มกล่องนะครับเพื่อนๆ บางเพื่อนบางท่านนี่ได้ไปสิบเจ็ด สิบแปดก็มีครับ เนาะ ก็เพื่อจะได้ไม่ให้กล่องมันโยนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะ เราก็จะตัดนะครับ แล้วส่งให้เพื่อนในกล่องขนาด สอง เอ นะครับ แล้วก็ เราจะห่อถุงไปเรียบร้อยเนาะ ไปอบไปถึงเพื่อนๆก็พร้อมปลูกได้เลยนะครับ ดูกันครับเพื่อนๆ อ่านะครับ เดี๋ยวเราจะแต่งใส่กล่องนะครับ ให้เพื่อนดูอีกครั้งนะครับ